เชียงใหม่เมืองท่องเที่ยว ที่มีศักยภาพสูง และมนต์เสน่ห์ที่น่าหลงใหล ทำให้ผู้คนมากมาย เข้ามาหลงมนต์เสน่ห์ที่จังหวัดเชียงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติ คนไทยด้วยกันเอง ทำให้ชุมชนเมืองมีการขยายตัว ตามการเติบโตของเศรษฐกิจ ราคาที่ดินและอสังหาริมทรัพย์จึงมีมูลค่าเพิ่มขึ้น ในทุกๆปี
สวัสดีครับพบกับผม นัทอีกแล้วนะครับ วันนี้นัทมีข่าวดีนะครับจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบเนาะ นัทมีหนึ่งทรัพย์เป็นที่ดินครับ ที่เมื่อท่านซื้อไปแล้วจะมีมูลค่าเพิ่มเป็นเท่าตัว ภายในไม่ถึง7ปีนี้มูลค่าจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะครับผม ที่พูดมานี้มีเหตุและผลครับว่าทำไม ที่ดินตรงนี้ถึงจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับ เดี๋ยวดูที่ดินกันก่อนเลยนะครับ นี่เป็น หน้าที่ดินติดกับถนนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเสาไฟฟ้า ไฟฟ้าเข้าถึงนะครับผม ที่ดิน หน้ากว้าง 40 เมตรลึกเข้าไป 80 เมตรนะครับ ท่านสามารถซื้อไว้ เพื่อเก็งกำไร หรือว่าพัฒนาเป็นหมู่บ้านจัดสรรได้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันก่อนว่าทำไมที่ดินตรงเนี้ย ไม่ถึง7ปี จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น เป็นถึงเท่าตัวหรือ2เท่าตัวนะครับ ถ้าท่านผู้ใหญ่คนไหนที่ดูอยู่เนาะนักก็อยากให้เข้าไปหรือว่าสามารถเซิร์ชเข้าไปดูได้ว่า วงแหวนรอบ4ของจังหวัดเชียงใหม่ที่จะสร้างขึ้นเร็วๆนี้ และจะสิ้นสุดการก่อสร้างประมาณช่วงปี 2575 นะครับก็ถ้าไล่ไปจากวันนี้ก็ประมาณ7ปีเนาะวงแหวนจะสร้างเสร็จนะครับและที่ดินตรงนี้จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยตอนนี้ที่ดินที่นัดอยู่ เขาสนนราคาไว้ที่ ตารางวาละ 8,000 บาทเท่านั้นครับ ที่ดินมีพื้นที่2ไร่นะครับผม สวยๆเลย ห่างจากโรงพยาบาลสันทรายเพียง 6 กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางแค่ 9 นาทีเท่านั้นครับ และยังอยู่หลังสวนนงนุชแม่โจ้ เพียง 1.5 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ มหาลัยแม่โจ้แค่ 6 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางแค่ 9 นาทีเท่านั้นครับผม เดี๋ยวเดินมาดูตรงนี้เลยครับ นัทคิดว่าหลายๆท่านเนาะที่ซื้อที่ดินไป คงจะ มีปัญหาหนึ่งอย่างใช่ไหมครับคือจะหาผู้รับเหมาแบบไหนที่จะไม่ทิ้งงาน แล้วก็หาที่ปรึกษาได้ที่ไหนเนาะถ้าท่านซื้อที่ดินตรงนี้ไป ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเลยนะครับ คือนัทมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็น วิศวกรเนาะผู้ชำนาญงานเลยแล้วก็รับเหมาก่อสร้างทั่วประเทศไม่เคยทิ้งงานครับพร้อมให้คำปรึกษากับทุกท่านแบบฟรีๆเลยไม่ว่าท่านจะแบ่งล็อกที่ดินขายหรือว่าพัฒนา จัดสรรเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ถ้าย้อนหลังกลับไปเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว พื้นที่โดยรอบตรงนี้ถือว่าพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรที่เข้าไปด้านลึกกว่าเรา ที่เขาทำหมู่บ้านจัดสรรเล็กๆเขาก็ขายกันหมดทุกหลังแล้วถ้าดูรอบๆสถานที่โดยรอบตรงนี้ ท่านจะได้เห็นเลยว่า มีหมู่บ้านจัดสรรเกิดขึ้นมากมาย เพราะว่า นายทุนส่วนมากก็มองเห็นว่าวงแหวนรอบ4เนี่ย ที่จะผ่านพื้นที่แถวเนี้ยจะทำให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว นี่คือเหตุและผลนะครับที่ว่าที่ดินตรงนี้ทำไมถึงมีมูลค่าเพิ่มขึ้น และทำไมจังหวัดเชียงใหม่ถึงสร้างวงแหวนรอบ4ใช่ไหมครับ
เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัด และยังเป็นแนวทางในการเพิ่มศักยภาพของจังหวัดเชียงใหม่ ในการเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมและการขนส่ง พัฒนาและยกระดับมาตรฐานทางหลวงชนบท ตลอดจนเป็นเส้นทางเชื่อมโยงโครงข่ายโลจิสติกส์และการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ และยังสอดรับ กับการพัฒนาสนามบินแห่งที่2ของจังหวัดเชียงใหม่ในอนาคต ทั้งนี้การก่อสร้างโครงการดังกล่าวจะใช้เวลาประมาณ 7 ปี ซึ่งจะเปิดใช้งานได้ในปีพ.ศ. 2575 ครับผม
แบบถนนสายแยกทางหลวง 1001 ถึงทางหลวง 1006 จังหวัดเชียงใหม่ หรือถนนวงแหวนเชียงใหม่รอบ 4 ตอนบนที่ สำหรับการก่อสร้างจะใช้เวลาประมาณ 7 ปี และเปิดใช้งานได้ในปี 2575
ครับทุกท่านคงทราบเหตุผลแล้วใช่ไหมครับว่า ที่ดินตรงนี้ทำไมถึงราคาถึงจะมีมูลค่าเพิ่มเมื่อท่านซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรไม่ต้องทำอะไร ไม่ถึง7ปี ก็มีมูลค่าเพิ่มถึงเท่าตัวแล้วนะครับแต่ท่านจะรอให้ถึง7ปีก่อน ให้วงแหวนรอบ4ของจังหวัดเชียงใหม่สร้างเสร็จ ถึงเวลานั้นนัทก็คิดว่ามูลค่าของที่ดินตรงนี้คงจะไม่ใช่ราคานี้แล้วนะครับ ท่านไม่ต้องห่วงนะครับ ท่านซื้อไปท่านจะมีหนึ่งละ ท่านมีที่ปรึกษาเรื่องไม่ว่าท่านจะแบ่งแปลง หรือว่าพัฒนาทำบ้านจัดสรร ก็จะมี ผู้หลักผู้ใหญ่ของนัทที่เปิดบริษัทมาหลายสิบปีแล้ว เป็นอาชีพรับเหมาก่อสร้าง พร้อมให้คำปรึกษาท่าน เรื่อง งานก่อสร้างเรื่องแบ่งแปลง และออกแบบบ้าน ให้กับท่านด้วยแบบฟรีๆเลยนะครับผม สวยไหมครับ ด้านหลังเป็น วิวภูเขาเลยนะครับ แบ่งแปลงล็อกสวยๆสัก9แปลงถนน1แปลงนะครับ บ้านอีก8แปลงเนาะ จะได้ถ้าถนนเราทำล็อกสัก6เมตร เราจะสามารถแบ่งแปลงบ้านได้เนี่ย แปลงละ85ตารางวาเลยนะครับทำบ้านจัดสรร2ชั้นหลังใหญ่ๆสวยๆมองเห็นทิวทัศน์โดยรอบ ดีไหมครับทุกท่าน สำหรับวันนี้นัทก็มีข่าวดีที่จะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบ เพียงเท่านี้นะครับ ถ้า ท่านไหนสนใจอยากซื้อไว้ลงทุนเพื่อเก็งกำไร หรือว่าจะพัฒนาทำหมู่บ้านจัดสรร หรืออะไรยังไงก็สามารถติดต่อนัทเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วพูดคุยกันได้เนาะ สำหรับวันนี้นัทก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับนัทด้วยนะครับ สวัสดีครับ ที่ดินตรงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 2 ไร่ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม ขายยกแปลงที่ราคาอยู่ที่ 6,400,000 บาท ตกตารางวาละ 8,000 บาทเท่านั้นครับ ดีไหมครับ ท่านผู้ชมทุกคน